ครับ ครับรบ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุก ท่านนะครับ โอ้โห ตะเคียนโบราณนะครับ หลายปีแล้วครับที่ไม่เคยมา ปีนี้ได้มา อีกครั้งหนึ่งอีกวาระหนึ่งนะครับ ดีมา ส่งพ่อแม่ครูบาอาจารย์มา การ บำเพ็ญกุศลศพนะครับ
บ้านน้องขามพอหลาย น้องขาม
เพิ่น เพิ่นเพิ่นเอามาได้จากปีแล้วครับ
ฮะ
ต้นตะเคียน
เอามา
ปี
บอก หกสาม
หกสาม สองห้าหกสาม สามปีบ่
สี่ปีเข้าสี่ปีนี้
สี่ปีเข้า เออหกเออสาม เจ็ดครับโอ้ ได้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 จากที่ไหนครับ
ฮะ
ได้มาจากที่ไหนครับ
นี่ลำห้วย
ลำห้วยอ๋อ ไปเจอในลำห้วยใช่ไหมครับ
เออขุดเขาขุดห้วย
ขุดห้วยแล้วไปเจอ ครับโอ้ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย หลายต้นด้วยครับผม
โอ้โดนอยู่
ต้นตะเคียนขุดเจอที่ลำห้วยนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อย หกสิบสาม ตอนนั้นต้นใหญ่นี้ยังไม่เจอนะครับเนี่ยเพิ่งเจอต้นใหญ่ นะครับ นะ ก็ ท่าน พินิจพิเคราะห์พิจารณาดูกันแล้วกันนะครับ คาถาบูชาแม่ตะเคียนก็มีนะครับ ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิปูชาจะมหา ราชาสัพพะ เส สเนหาอรหังสัมมาสัมพุทโธมะมะ ยาตรายามีวันชัยมารสี สวัสดีโลโภนะโมพุทธายะ ก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ นะฮะ หกสาม ก็เป็นตะเคียน อีกต้นตะเคียนหนึ่งที่ใหญ่ มากๆนะครับ อยู่ที่วัด ทุ่งรามนะฮะ ขึ้นตำบลผักไหมนะครับอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับ ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เพราะว่า คนเก่าผู้เฒ่าผู้แก่ปู่ย่าตายาย ท่าน เคยเล่าสู่กันฟังว่า ต้นไม้ต้นไหนที่ใหญ่ๆเก่าแก่ที่สุด ก็จะมี เทวดารุกขเทวดาท่าน อาศัยอยู่ณที่นั่น แค่ต้นนี้ก็ คำนวณได้สงสัย เป็นร้อยปี หรือเป็น หลายๆปีถึงพันปีก็ได้นะครับ เพราะว่า กว่าจะ ต้นตะเคียนจะใหญ่ขนาดนี้นี่ แล้วก็จนล้มในขนาดนี้ก็ ค่อนข้างจะ เป็นเรื่องที่โบราณโบราณอยู่เหมือนกันนะฮะ นี่ผมพูด อย่างนี้สัมผัสได้เลยว่ามี พลังงานชนิดหนึ่งเข้ามา สัมผัสได้นะครับ คือ เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับปกติผมเดินเข้าไปที่ เอ่อ ขนศีรษะจะไม่ค่อยลุกนะฮะแต่พอเดินเข้ามานี้รู้สึกว่าขนศีรษะลุกนะฮะ สัมผัสได้อย่างนั้น ก็เรียกว่าสัมผัสได้ว่าเฉพาะส่วนบุคคลนะครับนี่ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับผม นี่เดินเข้ามานี่รู้สึกขนหัวลุกยังไงไม่รู้ไม่ทราบเหมือนกัน ปกติผม ถ้าถ่ายแล้ว เกิดอาการนี้ต้องมีอะไรสักอย่างนะครับ นะครับ ยังไม่หายนะครับ รู้สึกยังไม่หายคนยังหัวลุกอยู่ ขอโทษขออภัยเด้อเจ้าแม่เด้อลูกหลานมาถ่ายทอด เพื่อเป็นการเรียนรู้นะครับ คนยุคใหม่นี่ก็เขาจะไม่ค่อยเชื่ออะไรง่ายๆนะฮะ ต้องได้สัมผัสกับตัวของเขาเองครับถึงจะได้เข้าใจ ใหญ่มาก ต้นนี้จะใหญ่มากนะฮะ บอกว่าปี นำมาเมื่อปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม นะ ขุดเจอที่หนองนะครับ หนองน้ำ ไกลจากวัดตรงนี้นะครับ จะเป็นหนองน้ำ เส้นทางน้ำอีกทางหนึ่ง ที่จะ ไหลไปที่ ห้วยทับทัน นะ จะลงไปสู่แม่น้ำมูลนะสายนี้นะครับ แล้วก็ไปเจอต้นตะเคียนใหญ่โบราณต้นตะเคียนหลายต้น นะที่นี้นะ ได้มีโอกาสมาส่งครูบาอาจารย์แล้วก็ได้รับรู้ทราบเดี๋ยว ลองไปถามท่านดูนะครับ โอเคครับ ประมาณ
อำเภอตำบลมหา
กี่ปีแล้วครับที่
มัน
เอาขึ้นจากห้วย
น่าจะ สี่ปีห้าปี
สิบปีห้าปีนี่นะครับ
อ่า
ปีประมาณ
น่าน่าจะสี่ปีห้าปี
สองห้าหก สามหกสี่เนาะ
ตำบล แต่เรื่องเรื่อง
นี่หกหกละ
เออเออหกสี่
ประชุมไม่ใช่ตำบลเรื่องประชุมเรื่องของ
เอ้ยไม่ใช่
หกสาม
เรื่อง แต่อำเภอโทรหา
ประมาณ
ตำบลเราแล้วหนังสือไหมตำบลเราไม่ได้
เออเดี๋ยวมาอ่านมาเต้าจะมาอ่านมาเต้า
อำเภอเขาสั่งมา
หก หกสามหกสี่ ไม่ใช่ อาตมาอยู่แต่ห้าหกศูนย์
มีปัญหาภายหลังนะ
ห้าหก น่าจะ
ผมก็เลยบอกว่าไม่งั้น
หกศูนย์
ครับ
ก็ให้รีบตั้งไม่ตั้ง
ไปเจอไปเจอที่
เอ้ยไม่ใช่
รักษาการไว้
ที่ฝาย
ฝ่ายอ๋อที่ห้วยฝ่าย
เรา ฝายน้ำล้นเขาเขาหลอกฝายน้ำล้น
ที่ที่ อ๋อล็อกล็อกใหม่
ท่านเจ้าว่าองค์เดิมเป็นอาจารย์แสดง
ครับ
เขาลอกใหม่เขาทำฝายน้ำล้นตรง
เขาหนีไปแล้ว
เดี๋ยวไม่ได้
นั้น
แล้วไปเจอ
ไปเจอพอดีรถไมคโครมันมันขุดเจออืมขุดเจอก็เลยเขาบอก
ขุดไม่ อื ม
พระธรรม
ให้ญาติโยมไป
ไปดู
ไปเอาไปดูก็เลยญาติโยมไปเห็นก็เลยว่าต้นตะเคียนก็เลยพากันเอาขึ้นพอดีก็
แล้วพระนี่เป็น ไอ้พระนะไอ้อาจารย์สุชาเนี่ยเป็นส่วนมากจะบ่นเรื่องพระนะ เรื่องพระไม่เชื่อฟังไม่อะไร
อีก ต้นใหญ่ใหญ่ใหญ่นี้
ลำบากแล้วเป็นผู้นำ
มันเป็นต้นยางยางนา
ท่าน บางคนเขาไม่รู้หรอกว่าเป็น
ตัวนี้ก็พวกเขาทำสะพานเขาขุดเจอก็เลยก็ถามว่าหลวงพ่อเอาไหม
เชื่อแต่ว่า
แต่เหมือนที่เวลาตาที่เจ้าอาวาสเลยคอยดูคอยดู
ก็เลยว่าเออเอา อืม
ครับผม
มันไม่ใช่เรื่องเล่นเลย
บอกอยู่
ไม่ใช่เร
ไม่ผมก็เคยบอกแกแล้วให้มาศึกษางานกับผมขอ
ขึ้นมา โอ้
มันรู้ว่ามันคนเยอะ
แสดงว่า นี่จริงๆแหละ
พอดีก็
ทำงานแบบนี้อยู่เนี่ยคุณลองเคย
พวกชาวบ้านกำนันก็เลยพาญาติโยมไปเอาเอาขึ้นมา
เกิด เก้ามากับเพื่อนรอซ้ำเพื่อน
ครับผม
เอาใส่รถใส่รถมาที่แรกใส่มามาไม่ได้ก็เลยต้องเอา รถเครน
รถเข็นยก
เออเอารถเครนขึ้นมามาใส่ถึงจะมาได้ แมคโครสองคันเขา
โอ้โห
ขึ้น ทีแรกแมคโครคันเดียวมันไม่ขึ้น
ครับใหญ่จริงๆเนาะ
อืมใหญ่ ต้องใส่รถเครน
วัดเอ่อหลวงตาเสาผมก็
ครับ
พอดีตอนเอามาลงก็ต้องรถเครนจ้างรถเครนมาจากสุรินทร์
ไม่ได้ไปนานแล้วตั้งแต่ มีความ
ครับผม
อืม
เปลี่ยนแปลง
อืม
เอาเครนมาดึงลง
ก็ไปดูเอง นี่ก็ยกไอ้
อุดดีนะถ้าถ้าไม่ไม่ลอกลอกฝายนี่คงจะไม่ไม่
ยกกุฏิไอ้กุฏิ เที่ย
ไม่เจอ
เห็นไม่เจอแน่นอนเขา
อืมใช่
ไอ้นี่ก็เททราย
คงจะอยู่อย่างนั้น
อืม แต่สมัยก่อนก็มันเป็นห้วยเนาะห้วยพอดีน้ำมันก็ไหลมามันก็ถม
วันเราเราดู สงกรานต์เนี่ยตะวันเราผ่าเทพื้นให้เสร็จ
ครับใช่ใช่
เรื่อยๆเรื่อยๆพอดีมันกว้างพอดีก็เลย
เปลี่ยน
เขาลอกไอ้ทำ
ครับ
ซ่อม
อันนี้ใหม่
แต่มันมีแต่อะไร
อืม
ทำฝายถ้าไม่ทำฝายก็คง
เนาะ
คงคงไม่เจอใช่ใช่ตอนฝายใหม่
ไม่เจออืม
ตามแนว
อ่า โอ้
มีอยู่แต่มีมีตัวเก่าที่
ใหญ่ขนาดนี้สงสัยหลายร้อยปีเป็นอาจจะเป็นพันปีก็ได้เนาะครับเนาะ
ตอนนั้นมันอยู่ได้นะ ส่วนมากตอนตอนที่กุฏิขึ้นน่ะมัน
อืม
แตกออกเป็น
เพราะ
น่าน่าจะ
เป็นข้อปากไปเลย
ต้นใหญ่มากเลย
ร้อยกว่าปีแหละ
ตอนนี้เออนี่มันก็
ครับ
อืมร้อยกว่าปีแหละ
ไม่ต้องเราไม่ได้ทำอะไรมันมันเอาไป
เป็นร้อยก็เป็นเนี่ยแหละ
เข้าปาก
อืม
ต้นใหญ่ขนาดนี้เนาะครับเนาะ แล้วไม่รู้ว่าจะล้มตอนไหนก็ยังไม่รู้เนาะ
ใช่
คาดคะเนแค่ประมาณการได้
อืม
หลวงพ่อฝันอะไรเจออะไรบ้างไหมครับ
แต่ไม่เคยฝัน โดยโดยมากแกแกจะ เอาเอาไอ้ นี้มาลงเอานะ
ครับผม
อืมเวลาเวลานั้นเขาจะมาลง เชิญอาจารย์มาลง
ครับผม
แต่ไอ้ที่ฝันมันโดยมากเขาจะฝันพวกทางอื่นเขามาฝันเกี่ยวข้องเขาจะมาดูมาดูเขาก็
สร้าง จัดอะไร อยู่หนึ่งก็เหลือหนึ่งไม่น่าจะเสร็จงานแล้วจะกลับ
ได้ไปเขาก็ซื้อถูกอย่างนี้นะอืม
เอาครับผม
เราไปอยู่ให้ให้อยู่เฝ้าวัดช่วงไม่เกี่ยวกับ
แต่ถ้าถ้าถ้าเขาเอาเอามาลงถึงจะถูก
แต่ว่าแกเป็นอย่างนั้นตั้งแต่ไหน
ตอนเอามาใหม่ๆช่วงนั้น
ไม่ค่อยอยู่วัดอยู่
ถูกสามงวดติด อืม
แต่สมัยหลวง
<laughs> ใช่ใ
ทั้งสามตัวสอง
พ่อ
ช่ใช่ใช่
ตัวสามงวดติด
หลวงพ่อก็อยู่กับแกสอนอยู่
พอหลังๆมาก็มีแต่โยมทางอื่นเขาเห็นเขาก็มากราบมาไหว้เขาก็ไปเขาก็ได้
อืมก็ครับเขาสัมผัสอืมใช่
อืมเขาสัมผัสเขาได้ไป
ครับผม งวดนั้นมีมีคนบอกอยู่แต่ผมก็ ยังยังไม่มั่นใจผมก็เลย
อืม
เลยมาเจออีกทีโอ้
ฮัลโหล
ต้องยอมรับแล้วครับ
ตอนนั้นอาจารย์เขาอาจารย์มาลงพอดีอาจารย์เขาให้ทั้งทั้งสามตัวเลยประกาศไม่ซื้อเอาไง
มาไป
<laughs> ครับผม
กลับมาหรอ
พวกบางคนเขาก็จำได้เขาก็ซื้อเอา
ครับผม
อืม ตอนพศไอ้ห้าห้าเก้า
กลับไปแล้วกลับมา
ฮ่าฮ่า
เออช่วงห้าห้าเก้า
กลับไปแล้วก็กลับ
ฮ่า
นั่นแหละ
มาอีก
ฮ่าก็
ที่เขาเอาขึ้นมา
เอาใหม่ๆอ่ะ
เอาใหม่ๆเออช่วง้
โอ
ห้าห้าเก้า
เพราะว่าตอนนั้นโอ้ยังยังเป็นเอ่อไม่ใช่ต้นใหญ่ขนาดนี้เนาะ
ก็ยังกิน
ฮะ
ต้นใหญ่เลยบ่
ต้นนี้แหละเออต้นนี้แหละ
ต้นใหญ่เลยอ๋อฮะ สองสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
เออแช่งเลยเราก็แช่งเลย
เออห้าร้อยห้าสิบเก้าช่วงนั้นพอดีเลขมันออกเลยพอดีเลยสามตัว
โอ้ โอ้ โหมันหลายปีแล้วไงเนี่ย
ออกสามตัว เออหลายปีนั่นแหละอาตมาก็ไม่จำไม่ได้ไม่ค่อยได้เลย
นะ
ห้าเก้านี่ก็นี่หกหกแล้วนะครับนะ
มีนะถ้ามีนะโอเคโอเครับมาครับ
อืมห้าเก้าถึงหกหก
ตั้งใจปฏิบัติเลยอาจารย์หรอ
ห้า เออ ห้าปีเนาะห้าปี
อืม
หกปี
พอดีงวดแรกมันมันออกกับทะเบียนรถของกำนัน
เจ็ดปี
อย่า
ที่เขาเอาเอาขึ้นแล้วจะมาไม่ได้
คิดเรื่องอาวิชาได้ว่าเลย
ครับผม
อืม
บ่ได้เลย
เอาขึ้นมาไม่ได้พอดีก็ได้ได้เอารถเครนคนคนมามาลง
เสียแผนหมดเลย นี่นะ
ก็ลงแล้วก็เชิญอาจารย์มาทำพิธี
นี่นะ
อืม ให้เข้ามา
เลยได้สามตัวได้
สามตัวแล้ว อ๋อ เมื่อปี ห้าเก้า นะครับ
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าโอ้โห
ครับ ใช่
นั่นว่าอยู่ว่าหลายปีครับ
ผมไม่กล้าถามเลย
ก็เนียนๆอยู่
ตั้งแต่เคยพาเนนมา
เย็น
มากราบเยี่ยมหลวงพ่อตอนนั้นสมัยนั้น
นอนนอน
อืมอืมอืม
เล่นนอนด้วยกัน
เอ๊ะช่วงนั้นมันกี่ปีแล้ว
ตำรวจ เล่นอยู่
ผม
ตอนพาเนนมาช่วงนั้น
ทางวัดนะทางวัดไม่กล้าถามมันเคยทำกิจกรรมอยู่
นั่น ประมาณนั่นแหละครับผมก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน
ผู้น้อยอ่ะไม่เล่นมันแย่
นานตอนนั้นที่
แต่ลุกทำวัดลุกบิณฑบาต
ท่านมหาอนุชิตเนาะ
อืมมหานุชิตเนนชิตใช่
เนเนนชิดเนนชิด ตอนนั้น
แต่ว่าเล่นก็ถึงเวลาก็
แล้วก็สหธรรมิกยังมากราบ
สามทุ่มแล้วปิดหนึ่งก็ไม่เล่นนอน
หลายปี ประมาณนั้นประมาณนั้น
นอนอยู่
ผมก็ลืมลืม
เออตอนที่เขามาสองสามวันเขาได้บอกอาจารย์
มหาชิตก็สึกออกไปกี่ปีแล้วสามปี
ครับผม
สามปีสี่ปีแล้ว
เขาบอกผมว่าเขาจะไปฟิตร่างกาย
ครับที่ว่าไปเรียนที่วัด
ผมด่าเลยพอดีมามันก็น้อยใจ
โมลี โลกยาราม
อืม
ที่กรุงเทพมหานคร
เหมือนกันเนาะ
น้อยใจอยู่แต่ว่า
ครับผม
นี่ก็สึกออกไปไปเรียนต่อ
ก็เชื่อฟังครูบาอาจารย์
เออ
มาก็ไม่ได้นอนนะอาจารย์
เรียนต่อวะ
อ๋อ
เล่นหมดทุกเช้าเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็ไอ้ตู้
ไอ้พระที่เขาอยู่ใกล้ๆก็ไม่รู้มันทำอะไร
สองพี่น้องเขาตู้เรียนตู้
ครับ
ตีสองผมลุกขึ้นไอ้
ครับผม
อืม
เตรียมตัวทำวัดตีสองตีสาม
เหลือ เหลือ
ได้ยินมันไหม
อนุวัต อ่า อะไรนะ อืม วัด วัดวรวัฒน์เนี่ย ลืมชื่อไปแล้ว <laughs> อีกท่านยังไม่สึกยังมา
แบบนี้ว่าอาจารย์ที่เกียจ
เออตอนนั้นยังเขาไปเรียนได้เอาไปอะไรไปเรียนไป
วัด
ก็น่าจะอยู่อย่างนี้แหละว่าอย่างนี้
เรียนห้าหรือวะ
ครับ อืม
น่าจะเป็นอย่างนี้
ไอ้ไอ้เนนยังยัง
ก็แต่งตัวว่าปกติก็ไม่ได้ตี
อยู่กลุ่มนู้น ไอ้
อืม
พร่ำเพรื่อ
มันเรียนรุ่นไอ้รุ่นเนนตู้
โอ้ ตีทุกตำแหน่ง
ครับ
เออตอนนั้นเรียนเนนตู้แกยังอยู่
ก็จะอย่างนี้แหละลักษณะนี้
ประเอ่อ แต่ประประสิทธิ์อะไรนะประสิทธิ์สึกแล้วเนาะ
แต่มาก็เอาทำวัดไม่ได้ทำมาหนึ่งไม้
สึกอะไร
ไม่ตีดูอะไรก็ตีกับเพื่อน
เอ๊ะมันชื่อยังชื่อยังไง
วิทย์อ่ะ ประวิทย์ ประวิทย์อ่ะ
แต่เราเห็นเนาะ
ฮะ
ประวิทย์ประวิทย์
เขาผมเอง
จำ
นามสกุลนะ
นามสกุล จำนามสกุลไปได้ ประวิทย์
น้อยใจแหละ
วิทย์
บ้าน บ้านไกลกับอนุชิตนั่นแหละ
ไม่เคย
โอ้ไม่ใช่ไอ้นั้นมันออกก่อนแล้ว
ออกก่อนเนาะ
มันจะเหลืออีกอยู่คนหนึ่ง
ถ้าว่าไม่ผิดจริงอาจารย์ไม่ตีง่าย
องค์องค์หนึ่งแต่ว่าเขาอยู่กลุ่มนู้นฝั่งนู้น
ครับผม
แต่นอกนั้นสึกหมดแล้วเหลืออยู่รูปเดียว
อืม
อนุชิตออกกันนานแล้ว
ครับผมอืม
มันมันออกก่อน
เราเรียกวางอย่างนี้กับสมัยแล้วไม่เบื่อไม่เมาสมัยเลย
พิชิต
พิชิต
นั่นน่ะ
ผมไม่ชอบ
เอ่อพิ
ประวิตร
เออเห็นเรียนพูดเห็นมีคนพูด
เอ้ยไอ้ไอ้นั้นมันชื่อวิทย์
เพราะว่า สมัย
วิทย์วิทย์
เออวิทย์ไอ้ชิดมหา
เจ็บ
เหมือนกับแก
เนาะ
เออชิดมา
ก็เยอะเลย
เออไอ้วิทย์ไอ้วิทย์มันออก
วิทย์วิทย์อ่าชื่อเล่น
เกิดมาห้าม
ใช่
ชื่อวิทย์ครับ
มาดูแล้วก็ชอบลงโทษ
ไอ้วิทย์ออก
ครับ
ทำให้เรียนกลัว
เป็นเป็น
แล้วก็
ถ้าแกเข้าไปโรงเรียนนี่เราเชิญ
เป็นเพื่อนเป็นน้องมั้ง
เป็นน้อง
แกนะแบบนี้นะ
เป็นน้องของชิด
ใช่
แต่เด็กมันไม่เห็นด้วย
ครับ
เป็นลูกพี่ลูกน้องแหละ
ใช่ใช่ครับ บ้านติดกัน
อืมลูกพี่ลูกน้อง
เรื่องชอบพูดเลย
ครับผม
ชิดชิดเป็นพี่
แต่เรื่องทำอย่างนี้จะรู้นิสัยกันก็รู้คน
ครับ
วิทย์เป็นน้อง
จะไม่ถือสา
น้อง ใช่
แล้วก็ตู้ก็เป็นน้องอีก
รู้เป็น
น้อง ครับ
สามสามคน
อย่างสมัยเองไม่ได้
เออ
สาม
เก่ง
แล้วก็มันจะมี
มันไม่สนไม่สนสมัย
ไอ้อยู่อยู่บ้านน้อยคนหนึ่ง
สมัยจะเสียพระกับพ่อมัน
ครับผม
อยู่อยู่ในบ้าน
มันจะดัง
แกรับตอนโท
สำราญนะแต่แล้วเขาลงอยู่ไปบ้านน้อยนะ
ครับผม
ก็โถ
วันนั้นเดี๋ยวนี้เขาสอบ
เอามาเฟซมาบอกผมไม่รู้เฟซมาบอกผมทำไมผมจะเรียน
เขาได้อะไร อะไรมทห้าบ่หรืออะไร
เอาไปเทียบผมจะเรียนรัฐศาสตร์
ครับ
ไปเรียน
อะไรเขา
อืม
ห้าบ่
มีอะไรกับเรียนไปเถอะ
ครับผม
อืมจำคู่กับตู้
ครับผม สาธุ สาธุ อ่า